สำหรับการให้บริการระบบเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow ในรอบเดือนมกราคม 2567 มีผู้ใช้บริการสมัครสมาชิกระบบ M-Flow จำนวน 597,537 ราย แบ่งเป็น สมัครผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน 486,822 ราย สมัครผ่าน Line OA 110,715 ราย จำนวนรถทั้งหมด 768,382 คัน โดยตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มกราคม 2567 ระบบ M-Flow ได้จัดโปรโมชั่น แจกบัตรชมภาพยนตร์จำนวน 2 ใบ จำกัด 1,000 รางวัล สำหรับสมาชิกที่นำรถมาติดตั้งระบบ RFID บริเวณจุดให้บริการทั้ง 7 จุด ประกอบด้วย ด่านธัญบุรี 1 ขาเข้า ด่านธัญบุรี 2 ขาออก จุดพักรถทับช้าง 1 ขาเข้า ด่านทับช้าง 2 ขาออก สถานที่บริการทางหลวงบางปะกง 1 ขาออก สถานที่บริการทางหลวงบางปะกง 2 ขาเข้า และกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวงพระราม 6 ซึ่งการติดตั้ง RFID Tag จะช่วยให้การตรวจยานพาหนะอัตโนมัติเป็นไปอย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับผู้ใช้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองที่ต้องการสมัครสมาชิก M-Flow สามารถสมัครได้ 3 ช่องทาง ดังนี้ เว็บไซต์ www.mflowthai.com Mobile Application M-Flow Thai รองรับทั้งระบบ iOS และ Android และที่จุดบริการทั้ง 7 จุด สำหรับระบบ M-Flow นับเป็นทางเลือกของการชำระค่าผ่านทางยุคดิจิทัล ทำให้รถสามารถวิ่งผ่านด่านได้อย่างสะดวก คล่องตัว ไม่ต้องหยุดหรือชะลอรถ รองรับความเร็วได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถระบายรถได้เร็วขึ้นถึง 5 เท่า จำนวน 2,000 ถึง 2,500 คันต่อชั่วโมงต่อช่องทาง รองรับการใช้งานกับรถยนต์ทุกประเภท ที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือทางพิเศษ ทั้งรถยนต์ 4 ล้อ รถยนต์ 6 ล้อ และรถยนต์มากกว่า 6 ล้อขึ้นไป พร้อมเพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้บริการ ด้วยระบบวิ่งก่อนจ่ายทีหลัง หรือ Postpaid ซึ่งการใช้บริการช่องทาง M-Flow ไม่เป็นสมาชิกก็สามารถใช้บริการได้ แต่ถ้าสมัครสมาชิกจะทำให้การใช้บริการสะดวกสบายมากขึ้น นอกจากเปิดให้บริการบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 แล้ว ภายในปีพุทธศักราช 2567 นี้ กรมทางหลวงจะเปิดเพิ่มพื้นที่การให้บริการระบบ M-Flow อีกหนึ่งสายทาง คือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 สายกรุงเทพบ้านฉาง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางของประชาชน